สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต่างประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยเบิร์สทุกคนเนะมื่อนี้ค่อยจะพาพวกเก้ามาเบิกนะค่อยเป็นตาอีตนสงสารคนลาวได้พวกกับนะที่อยู่ในประเทศพวกเก้าห้องบอกเฉพาะปีนี่ปีเดียวเนี่ยนะน้ำท่วมประเทศลาวค่ะเนี่ยเทือนีนหอบที่เทือดทาอิตอันท่วมเพราะฝนตกไหมเนาะเทือนที่สองอันท่วมเพราะเคลื่อนเตนะ พว่วมหนักกีีนะแล้วก็เทือที่สามกับพว่วมมาจจะเคลื่อนประเทศเราแล้วลก็ล่าสุดนี่กับพว่วมมาจากเคลื่อนประเทศเราบวกผสมประส,สานกับน้าป่าไหลลากผสมประส,สานกับอันฝนตกหนักนะซึ่งการแจ้งการแจ้งเตือนให้ประกาศให้กับประชาชนนะซึ่งรัฐบาลถันแจ้งการให้ประชาชนหู้วันคือหูวว้บ่าบาเขาเตือนไหมยังเฮ็ดหนังสือออกมาแล้วพ้นโลกออนไลน์ ประชาชนบางคนเขาไม่ได้มีโทรศัพท์ซ้ำพวกอยู่แถวบ้านนอกหน้าอันที่ใกล้ๆก,กับอันเคลื่อนบางคนเขาไม่ได้มีโทรศัพท์นะก่อนอื่นเขาไปเบิ้งคีบีโออ่ะน้ำท่วมเทือล่าสุดนี่เลยเนาะว่าเขาเจะได้รับผลกระทบได้รับความเดือดหอนจังไหน,นะไปเบิ้งคีบีโอกันโคดาเตยโคด้าเตยอู้เห็นแล้วโคด้าเตยนะ,นะอะไล่ะนีอ่อะยน้นุนพมปังหมดอ่ะ ลายหลายไปแล้วพี่น้องงัวตัวหนึ่งพุ่อน่ะงัวเมงัวเถิกงัวเมงพว่าพวกพวไปพวกเไปพวกเตุงงัวเด้อันเด้อตุงงัวเด้องัวเด้องัวเด้อหันเอ้อขอความเือนเหลือเด้อออกไปไนแล้วยิงเครืงหลังคาดเด้อมีเือมีอยังซอยเด้อเออนำถัมันสารไอซีดีแล้วเด้อ ลงเลยดิอ,อ,อตอ่างสุดเลยวูวจักรม้านุนำอาเทลาว่นั่นถมละนี่สารซีเลยเร็วเร็วถ่มสารซีเันกระสนท่ามัน่นาไหร่ันตาตาตาละนพลังมาเออย สุดข้างอืมอืมอะไรทำอะไรตัวไหนนี่น่ะงานสกีเลยนี่อะไรพอสักตันแล้วดูดีๆน้ำบายดีดูดีมากเลยดีมากใช่มดีมากอะไรงานอะไรท่านน่อะไรท่บักฮัมคันนึงไปด้วยกัน

ลัคืนคูคืนคืงจะไวมลังคาเราหน้าเลยสึ้ไปหาบ่ใดเลยจะไปถามหากู้ภัยประเทศไทยด้วยว่าเป็นอย่างเขาบ่มาาโซยนะเขาบ่มาาโซยเพราะว่ารัฐบาลนะต้องอนุญาตก่อนพวกเขาต้องอ่านยื่นเรื่องไปถ้าให้รัฐบาลเขาอนุมัติถ้าเกิดว่ารัฐบาลบอกอนุมัติพวกเขาจะเข้ามาช่วยประเทศเราบได้แล้วก็ต้องถ้าให้รัฐบาลเรายื่น ขอความช่วยเหลือมาเป็นเราบ่ได้มีมีระบบเตือนภัยในประเทศเวลาป่วยเคลื่อนออกมานะหรือว่าเคลื่อนเตะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้อยู่นะก็้ยแนะนําให้เด้นนะโทรศัพท์นะนะพวอายุแถวบ้านนอกบ้านนาบางคนเขาไม่ได้มีโทรศัพท์เตหน่วยงานที่ของรัดนะที่เฝ้าเบื้องหน้านะโทรศัพท์พวกแก้วมีกิ้งกั้งไปหานายบ้านนะ ในเมื่อพวกแก้วบบได้มีระบบเตือนภัยนะก่อนมือที่พวกแก้วจะป่วยหน้าออกมากิ้งกั้งไปหาโทรไปหานายบ้านแต่ละบ้านนะพราว่าแต่ละบ้านหันอยู่วัดนะหรือว่าเงินนายบ้านเขาที่มีไม้หร่อว่ามีโทรศัพท์ให้นายบ้านหันประกาศว่าเดี๋ยวนี้นะเขากําลังป่วยหน้ามักจะเคลื่อนผู้ใดมีงวกลวยให้นาตาก้าหรือว่ามีทรัพย์สินหันให้เก็บขึ้นไปข้างบนหรือว่าเอาติดตไว้นะ เู่ค่อยเห็นกันเสียหายจากการเคลื่อนแตกน้ำท่วมนี่มันดูดูดปีเดียวนี่สี่เธอะอีต้นสงสารประจุซุนใดผู้ที่มีให้มีนาท่วมและท่วมอีกเขาจะเอาเข้าใส่มาซึ่งระบบของรัฐบาลนี้ออกมาแต่แจ้งเตือนแต่บุเคยบาออกมาบอกว่าประอารัฐบาลกําลังตั้งหับมือแนวใดรัฐบาลบ่ได้มีความพร้อมหับมือกับสถานการณ์นี่เลยใช้อ่า พวกกันกู้ภัยน่ะใช้หน่วยงานพยาบาลที่ต้องหับเตรียมความพ้อมที่จะมาหับคนเจ็บคนป่วยออกจากบ,บ้านเหือนเขาบู้เฒ่าผู้แก่เ,กเด็กน้อยน่ะพลเสียหายที่ตามมานี่ทุกอกล้งเนี่ยนะมันขึ้นกับพวกแก้วที่เครื่อนที่พวกแก้วสร้างขึ้นในประเทศมีเครื่อนเป็นร้อยแห่งได้เลวลาพวกเก้าเปิดหน้าออกมายามไหนน้าท่วมตลอดือนซานบ้านซ่องปัะสชะนข้มท่วมตลอดต้ใช้ความเสียหายนี่น่ะ ได้แนวใดนะบางคนนะ่ะงัวกลวยไหลไปกับน้ําน้ํานี่นะบางคนอ่าอยู่นาเขาเน่ะเข้า่ันกำลังงามกําลังงามจีตตั้งห้องเข้าหาน,น้ําท่วมแล้วท่วมอีกถามว่ามันทนบ่มันไม่นท,นมนทนนี่พวก,ก้านะน้ําท่วมสองสามหอบนี่นี่ถ้าเกิดมาปกเกา็ดพานโลกออนไลน์นะ โลกออนไลน์คือเขาว่าห่ะแหละประชาชนเขาบ่าได้มีโทรศัพท์มืดทุกคนแถวบ้านนอกบ้านนาหา่ะบางคนอยู่ห้างไก่ซอกลิกเขาบ่าได้มีฮอตโทรศัพท์โทรไปหาในบ้านให้ในายบ้านประกาศนะคนที่มันอยู่ติดแกมน้ำถ้ามันสุนเสียงเอาเขาโออกมาสนตรถ้าอยากช่วยนะบ่แเม่นนอนอยู่กลางคตื่นตึ้าเอาน้ำท่วมเพื่อนกันแล้วบางคนต้องไานั่งกันปีนอยู่หลังคาคุณถ้าเขามาช่วยเหลือประเทศแต่ว่าการับมือกับภาวะน้ำท่วมเนี่ย เพระาะว่าเคลื่อนเตะในพวกแก้วยังอ้อนนะอ้อนแหงหลายที่สุดที่บมมีสัญญาณเตือนที่เตือนออกมาก็เตือนแค่โลกอัไลอยที่กระดาษใบเดียวหันบ้าเออจิปป้วยน้าเด้อนะและแหงมบอพบไปอกข้าวเรื่องการปลวยน้ําออกมาเพราะว่าควบคุมนม้นาามํนาได้อยู่กันานะควบคุมน้ำเนี่ยมองไหมน้ําท่วมเต็มอันยัอยู่ทางภาคเหนือจักหมู่บ้านท่วมค่ะอ,อย่างคือพวกแก้วออกมากอ,อกข้าวว่ะ นั่นสามารถควบคุมได้อยู่แต่ะละปีหน้านะพวกเขาบ่มีข้าวกินแห้งเขาสิลบาบ้าขึ้นไปอีกนะคอยเสือ้อว่าพวกแก้วหันทดแทนเงินเขาหันบ่ได้าตามที่อันผลเสียหายที่เขาเสียไปนะบ่ได้ซ้ำาดอกังางดาได้เ่องหนึ่งกันยังบ่ได้นะถ้าพวกแก้วคิดว่าจะเฮ็ดเคลื่อนไฟฟ้าระบบความป้องกันพวกแก้วต้องเพียงพอระบบอัน สุกข,ขาพวกแก้วระบบความช่วยเหลือจากรัฐบาลนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องลงมาช่วยให้ทันเวลาอันนี้ไปเอาแต่ทหารแหละมาส่วอยนะนกทหารมันช่้อยมันก็นช่้ยได้ื้บที่มันไม่ได้เมิดพื้นที่นะเพราะมันท่วมหลายบ้านไนกนยาอันถามหารผู้นำประเทศลาดเดยบโเฮนนะบมเฮนคาประสุม เรื่องแบบนี้นะจะบปเห็นดอกว่าอันผู้นําประเทศลาลงไปให้กําลังใจคือประเทศไทยลงไปให้ความช่วยเหลือเฝ้าอันแจ้งอันทวงยังซีบหรือว่าอันพานุ่งห่มหรือว่าอย่าอันสุกเสริญสิ่งที่มันเขาจําเป็นที่ต้องใส่ในส่วงนี่นะม,มุ่มีนะแล้วก็แห้งบรได้มีอย่างจ้าก,กันประมุกประเทศแห้งม,มุ่มีคือกันนะสมคําที่เขาว่ากุ้มตัวเองเดอ้อนะ เพราะเขาบอกอยู่ตลอดนะรัฐบาลเขาบอกปัะสะสชนตลอดว่าให้กุ้มตัวเองนะ